ไพ่ชุดเล็กหรือไพ่ชุดรอง จำนวน 56 ใบ Minor Arcana ในที่นี้จะกล่าวถึงไพ่จำนวน 40 ใบโดยตัดไพ่บุคคลออก โดยแบ่งเป็นไพ่ไม้เท้า หรือไพ่คทาจำนวน 10 ใบ ไพ่เหรียญจำนวน 10 ใบ ไพ่ดาบจำนวน 10 ใบ ไพ่ถ้วยจำนวน 10 ใบ ของชุด Rider Waite Tarot Cups ไพ่ถ้วย เปรียบได้กับธาตุน้ำ ได้แก่ราศีมีน กรกฎ พิจิก เป็นลักษณะของอารมณ์ ความรัก ความเมตตา ความรู้สึก ความคิด ความสมหวัง ความสุข เสน่ห์ ศิลปะ การแต่งงาน การเลี้ยงฉลอง Ace of Cups ไพ่หนึ่งถ้วย ความหมายทางการศึกษา เรียนแบบสบาย มีใจรักในสาขาวิชาที่เรียน ชอบเรียน ชอบศึกษา รอบตัวมีคนเก่ง มีคนช่วย ความหมายทางการงาน งานสบายๆ งานที่ชอบ งานที่รัก ทำงานใกล้แหล่งชุมชน แหล่งการศึกษา งานมั่นคง การศึกษาหรืออาชีพที่เหมาะสม การเงิน การบัญชี การธนาคาร การโรงแรม การท่องเที่ยว งานรัฐ รัฐวิสาหกิจ ความหมายทางความรัก รักแรกพบ คนรักมีความอ่อนโยน เป็นความรักสุดซึ้ง พบรักใหม่ พบคนถูกใจ ตรงสเปค